กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร มาช่วยไถ่ถอนมีกฎหมายคุ้มครองเอาไว้ จัดการเรื่องนี้ทันท่วงทีก่อนเขายึดไป มาขึ้นทะเบียนเอาไว้เราซื้อหนี้ให้จนเป็นทรัพย์สิน
วันที่ 31 มกราคม 2566 นายนิคม ฤทธิ์ศรีบุญ ประธานอนุกรรมการ อนุกรรมการในเขตพื้นที่ นายรัชตะ มูลทรัพย์ หัวหน้าสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร สาขาจังหวัดสกลนคร พร้อมเจ้าหน้าที่ ลงพื้นที่ให้บริการเกษตรกร ในการขึ้นทะเบียนองค์กร ขึ้นทะเบียนหนี้ และร่วมพัฒนาแผนและโครงการ ทั้งนี้ยังได้ประชาสัมพันธ์ถึงภารกิจของสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร สร้างความเชื่อใจ ให้ความเชื่อมั่นแก่พี่น้องเกษตรกร ที่ยังไม่เคยรับข้อมูลโดยตรงจากกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร ที่มีเจตนารมณ์ในการแก้ไขปัญหาหนี้สินของเกษตรกร และแนวทางการฟื้นฟูอาชีพ ที่จะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และสามารถพึ่งพาตนเองได้
เมื่อชีวิตไม่มีทางออก มันเจ็บมันช้ำมันชอก เสียจนไม่มี